สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟ เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าความรักช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรธาตุไฟก็คือเมษ สิงห์ แล้วก็ธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนเนาะ ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ตรงนี้แล้วกันไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ที่ผ่านมาเจ็บปวดเนาะ เสียใจความรักผิดหวังนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ในพื้นชะตา Wheel of Fortune ความหมายคือนะคะ 2-3 อย่างนี่แหละค่ะ แต่ถ้าจะพูดมันก็คงลึกซึ้งมาก อาจจะพูดอย่างนี้นะคะ Wheel หมายถึงกงล้อแห่งโชคชะตา การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และการจากกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเรียกว่าหมดบุญหมดวาสนา หรือบางคนทำสิ่งไม่ดีให้นะคะ The Judgment แปลว่าหมดซึ่งวิบากกรรมนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่กรรมมาจากหมายถึงบุญทำกรรมแต่งนะคะ ดาวพฤหัสได้ด้วยนะคะ และก็ทุกอย่างคือกงล้อคือหมุนไป ถ้ามันไม่ใช่หมอพูดเลยว่ามันต้องจบไป แต่ถ้ามันใช่บางคนอาจจะผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาว มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ แต่ความรู้สึกเราไม่ต่างกันนะคะ เราก็คงสองถ้วยอะรู้สึกดี แต่สิ่งที่ต่างกันอาจจะเป็นว่าหนึ่งนะคะ แตกต่างกันทางด้านอายุนะ วัฒนธรรม ศาสนานะ หรือความคิดความอ่านบางสิ่งบางอย่าง แต่มันจะต้องฝ่าฟัน ถ้ามันใช่แล้วมันจะยังอยู่นะคะ ตรงนี้มาดูกันใบแรกของคุณนะ Temperance The Temperance คือหมอมินเลยมาพูดเลยนะคะว่า บางท่านอาจจะเจอความรักที่อาจจะแตกต่างกับคุณอย่างที่หมอบอกนึงนะคะ บางคนอายุที่ต่าง บางคนก็หน้าตาทางสังคม บางคนก็ต่างชาติต่างภาษาไพ่ตรงนี้ แต่สิ่งที่เหมือนกันที่หมอว่าคุณจะได้พบรักสองถ้วยนะ หรือบางท่านเจอใครสักคนที่เข้าอกเข้าใจกันแล้วนะคะสองถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่อาจจะหนึ่งนะคะหนึ่งนะอาจจะมาทางสายเพื่อนสายงานนะคะคิงถือไม้เท้านี่ทางสายเพื่อนสายงาน ความรักบางครั้งหมอพูดเลยนะบางครั้งคุณเจอใครไม่ใช่ว่าเขาจะมาบอกเอ้ยเราผมรักคุณแล้วเขาก็ตามจีบ อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้น บางท่านอาจจะค่อยๆคุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจนะคะ รู้สึกว่าเรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุยแล้วมันถูกโฉลกถูกชะตา เริ่มจากการเป็นเพื่อน มันจะค่อยๆซึมซับแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีที่คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะสองถ้วยหมอจะพูดอย่างนี้นะคะ คุณกับเขาคงมีใจให้กัน แล้ว Wheel of Fortune อย่างที่หมอพูดไปแล้ว การเจอกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีบางสิ่งบางอย่างโดนจิตโดนใจหรือให้เราไปสถานที่นั้นที่นี้หรือไปพบเจอคนนี้นะคะ ตรงนี้ คนคนนี้นะคะ ถ้าท่านชายคุณมีโอกาสได้เจอ The Empress ของคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณอย่างที่หมอบอกนะคะ แต่คนนี้นะคะเป็นความรักที่เขาพร้อมที่จะมั่นคง คนนี้หน้าที่การงานการเงินมีพร้อมทุกอย่าง ไพ่พระคนที่ศีลเสมอกันนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพา หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนำพาก็ได้ คนคนนี้เป็นเช่นไรหมอก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่อาจจะเก็บตัวเงียบ แต่เป็นคนที่โดดเด่นนะคะเก็บตัวเงียบบางครั้งก็พูด นะคะแต่มีเหตุผลบางครั้งพูดน้อยแต่บางครั้งเวลาพูดนะคะ The Magician ก็พูดเยอะเพราะเป็นดาวพุธแต่เขาเป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผลทุกคนต้องฟังเขาอะนะคะ นะ The Star นี่โปรไฟล์ดีหน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะตรงนี้ สี่ไม้เท้าอาจ จะเป็นคนที่ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้หรือคนที่ คุณอาจจะไปงานเลี้ยงรุ่นงานสัมมนาก็ได้นะคะตรงนี้นะงานแต่งใครหรือในสังคมใหญ่ๆไพ่ตรงนี้แต่ไม่ว่าจะตังยังไงก็ตาม นะคะมีสิ่งบางสิ่งดลจิตดลใจให้เราได้ไปพบไปเจอคนนั้นคนนี้นะคะที่โชคชะตานำพาหนึ่งเหรียญไพ่ของคุณออกมาในโทนดีนะคะเห็นไหมอันนี้คือซุ้มแต่งงานสี่ไม้เท้าก็คือการมั่นหมายการแต่งงานคนคนนี้คบกับคุณเพื่อหวังถึงอนาคต นะคะคนคนนี้เป็นยังไง The Judgment เขาจะถูกชะตาผูกพันกับคุณมาแต่อดีตภพชาติ หรือคุณจะถูกชะตาก็ได้นะคะ มีใครบ้างหนึ่งคุณอาจจะได้คุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะตรงนี้นะ Star กุมลัคนากุมธาตุดินกันพฤษภมังกรราศีพฤษภนะคะตรงนี้ได้ด้วย หมอขอดูอดีตที่ผ่านมานิดนึงนะคะธนูลัคนาธนู หนึ่งไม้เท้านะคะที่ผ่านมาเป็นเช่นไร นะ7เหรียญ2เหรียญของชาวธาตุไฟ6ถ้วยนะคะ Hermit ชาวกันลัคนากัน9ดาบ Queen ถือไม้เท้า The Star 9เหรียญ The Death นะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคาดหวังที่จะเป็นอนาคตนะคะคิดถึงการเป็นครอบครัวกับคนนี้หรือไม่ก็คือเขาเติมเต็มและอบอุ่นอันนี้ที่ผ่านมาแต่ความสัมพันธ์หมอบอกเลยว่าบางครั้งเมื่อถึงเวลาหนึ่งๆมีคนที่เปลี่ยนไปมีคนที่เปลี่ยนใจเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะคุณคุยกับใครที่ผ่านมาเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะเนาะหรือเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ค่อยได้อยากจะพัฒนากับเราในความสัมพันธ์มีบางคน take action แต่มีบางคนที่เงียบนิ่งคุณแทบจะเป็น9ดาบนะคะบวก Hermit คือแทบจะเป็นซึมเศร้ากับคนคนนี้นะคะ นะคุณเคยรอนะรอว่าเขาจะกลับมารอในสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทสิ่งที่คุณเห็นไหมคะเหรียญคือการกวาดต้อนแปลว่าคุณทุ่มเทให้ความรักของคุณสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย The Death หมายถึงการห่างออกมาหรือการจบ การห่างออกมาที่เงียบนิ่งไม่เคยได้คำตอบไม่เคยได้ทักทายนะคะหรือ คุณรอเขาเขาก็ไม่เคยนะคะที่จะตอบกลับมาอาจจะเป็น ค่อยๆห่างเหมือนการจบกันไปก็ได้นะคะตรงนี้ อ่ะหรือบางท่านถูกเทในความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันนะคะมาดูคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยปัจจุบันดีกว่านะคะเป็นเช่นไร นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะหมดและซึ่งวิบากกรรมกับบางสิ่งบางอย่างกับบางคน นะคะจากนี้ไปชีวิตคุณจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช้อนชีวิตเราให้เจอสิ่งที่ดีให้เจอคนที่ศีลเสมอเราคนที่ใช่คนที่นำพาให้เรามีความสุขนะคะคนที่ support ไม่ว่าจะความรู้สึกเราได้ด้วยหรือแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองนะคะ มาดูกันนะคะหนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ สเต็งนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ1เหรียญ โอ้ไพ่ตีคู่มาเห็นไหมคะคู่คิงกับควีนถือไม้เท้าเนาะเดี๋ยวหมอค่อยหยิบให้ดู1ไม้เท้านะคะ6ถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า1ดาบนะคะ เด็กถือถ้วยคนอายุน้อยนะคะ จติกชาตุลลัคนาตุล มาดูกันตัวตนคนนี้เป็นยังไงหนึ่ง อย่างที่หมอพูดไปแล้วตะกี้ก่อนนะคะหนึ่งนะ คุณเห็นไพ่ตีคู่ออกมาไหมแต่หมอไม่ได้บอกว่าอะไรที่มันแตกต่างจะไม่ใช่ นะคะบางครั้งความแตกต่าง นะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ปรับก็จูนมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงกับบางสิ่งบางอย่างนะคะต้องใช้ความอดทนนะคะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นบททดสอบก็ได้ แต่ถ้าไพ่ตีคู่มาแบบนี้ คู่คิงกับคู่ควีนถือไม้เท้าหมอจะพูดว่าความรักของคุณอาจจะค่อยๆซึมซับซึ่งกันและกันซึมซับแบบไหนละหมอว่าบางท่านรู้เช่น นะคะ สมมุติว่ามีใครสักคนนึงนะคะสมมุติว่า บางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบอุ๊ยฉันชอบคนนี้ตามจีบเลยฉันบอกรักเขาเลย <laughs> อย่างนั้นก็ดีไปใช่ไหมคะจะได้ไม่ต้องอะไรยุ่งยากแต่บางท่านคุณอาจจะเริ่มต้นไนท์ถือถ้วยนะคะความรู้สึกดีๆถ้าจะเป็นมิตรภาพมาทางสายเพื่อนสายงานคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณคนนี้คุยกับเราแล้วถูกโฉลกถูกชะตาเห็นไหมคะมันจะค่อยๆซึมซับกันทีละหน่อยนะทำให้รู้สึกดี คุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียวนะคะหมอมินว่าเขาก็คงมีใจไพ่ตรงนี้ นะคะหนึ่งดาบคือความจริงความชัดเจนหมอมินว่าเขาชัดเจนนะคุณคนคนนี้อาจจะเดินทางใกล้ไกลก็ได้เดินทางบ่อยหรือแม้แต่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถนะคะหรืออยู่คนละจังหวัดคนละประเทศกับคุณก็ได้นะคะตรงนี้นะ ความรักนี้ไพ่ใบนี้ก็คือความ balance ให้และได้รับพอๆกันในความรักความสัมพันธ์6เหรียญสำรับนี้เห็นไหมคะมันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนไพ่ท่านอาจจะอยากให้รู้ว่า6เหรียญสำรับนี้คือการเป็นหนึ่งเดียวให้และได้รับพอๆกันความรักมีความชัดเจนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปกันได้นะคะไพ่ตัวนี้เขามีความจริงใจเหมือนเด็กน้อยที่ให้คุณ บางทีอาจจะอายุก็ได้ที่แตกต่างหรือนะคะเขาอาจจะสื่อว่าเขารักคุณนะคะจริงใจ นะคะตรงนี้ขึ้นมาเขาจะพยายามเพื่อคุณด้วยนะ กรณีบางคนอันนี้ถ้าหมอไม่พูดไม่ได้นะคะ6ถ้วย อาจจะเป็นคนที่เพื่อนเก่าคนดีลเก่าหรือใครก็ตามสมัยอาจจะเป็นวัยเด็กของคุณหรือ puppy love เก่าใครก็ตามที่เป็นคนที่ห่างเหินคุณไป เพราะอะไรก็ตามมีเกณฑ์นะคะที่จะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนมาง้อคุณมาขอโอกาสคุณมาเริ่มต้นใหม่กลับมาคราวนี้ เขาเลือกคุณ นะคะ ส่วนคุณจะเลือกเขาหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคุณนะเนาะ แล้วขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกระทำเขาด้วย เพราะอะไรที่ผ่านมาหนึ่งอาจจะเพราะเขาเดินทางบ่อยหรือมีงานเยอะงานมากหรือมีอะไรบางอย่างที่เขามุ่งเน้นก็ได้นะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่เป็นคนเดิมได้ด้วยนะคะ นะคะหมอมินว่าเขาเหลียวซ้ายและขวาก็คงไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณแล้ว มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณบ้างนะคะ หมอดูให้เนาะไพ่นางฟ้าบอกอะไร To love นะคะ คนที่มี passion นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณกับเขาเคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมานะคะ อธิษฐานตามกันมานะคะ มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณบ้างนะคะ เป็นเช่นไร ใบแรก10ถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาคบกับคุณหวังถึงอนาคต นะคะ มาหวังถึงความอบอุ่นและเติมเต็มกับคุณนะคะ หรือบางคนที่เคย คบกันมานานนะคะ มีความไม่ชัดเจนหรือมีความห่างเหินหรือเพราะสามเศร้าเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า หมอมินว่าเขากลับมาเพื่อเลือกคุณ คุณคือ ไพ่พระนะคะ แม่พระพ่อพระของเขานะคะ แล้วที่สุดก็ไม่พ้นครอบครัว นะคะ ถ้าเป็นคนเดิมนะ ถ้าเป็นคนใหม่เขามองว่าคุณเป็นเดอะซันของเขา มองภาพอนาคตคู่กับคุณสเต็งนะคะ ไพ่ตัวนี้หมายถึงความรักความอบอุ่นนะคะ ที่คุณคือความมั่นคงของเขา และเขาก็ไว้ใจเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้า เขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่และคู่ของเขานะคะ การพบกับคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หมอมินว่ามีคนเดิมๆ คิดถึงคุณเสียใจรู้สึกผิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากกลับมาด้วยนะคะสำหรับบางท่าน ไพ่ทุกใบที่เข้ามาหมอก็อ่านให้ฟังนะคะ นะคะ 6ไม้เท้าอยากเดินหน้ากับคุณ10เหรียญคือความมั่นคงความอบอุ่น นะคะ ตรงนี้นะ 9เหรียญ ไพ่ The World นะคะ โอ้กระโดดออกมานะคะ คนคนนี้ ที่ผ่านมานะคะ คนที่คุณห่างออกมาหรือเขาห่างออกมา ที่ผ่านมาอาจทีแรกเขาอาจจะมีคนที่คุยเยอะนะคะ แต่ที่ผ่านมาการไม่มีคุณหรืออะไรก็ตาม หมอมินว่าเขาลืมคุณไม่ได้กลับมาคราวนี้ น่าจะตัดสินใจชัดเจนจีบคุณเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะคะ ถ้าหมายถึงคนจีบนะ คะ Wheel of Fortune ไพ่คามานะคะ เด็กถือถ้วย ถ้าโสดนะคะ หมอพูดเลยนะ อันนี้ออกมาพร้อมกันอีกแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอใครสักคนที่เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาวิว เห็นไหมคะ ในพื้นดวงของคุณก็ขึ้น นะคะ ตรงนี้นะ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือพรหมลิขิตโชคชะตานำพา เขาอยากสร้างอนาคต อยากสร้างครอบครัวกับคุณ คนนี้อาจจะอยู่ในครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้นะ หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวที่ นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ตรงนี้หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ความอบอุ่นเขานึกถึงคุณแล้วเขานึกถึงการสร้างอนาคตการอยู่ร่วมกันการเดินหน้าไปคู่กัน นะคะทีละบันไดแต่มั่นคงมีเป้าหมาย ความรักไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่พร้อมที่จะเข้าใจความเขียวนี้ หมายถึงธรรมชาติ การรดน้ำพรวนดิน ความรักมันต้องการเอาใจใส่แบบนี้ละค่ะ ตรงนี้นะ นะคะแต่ถ้าบางคนหมอพูดเลยว่ามีคนเก่าๆคุณเสียดายคุณ อยากจะรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะคะคำว่าคนเก่าหมอขอขยายนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะเคยเป็นแฟนสถานะครอบครัว อันนี้ใช่แล้วค่ะคนเก่า แต่บางคนคนเก่าอีกแบบนึงมันก็เก่าเหมือนกันนะเช่น คุณกับเขาที่ผ่านมาเคยรู้จักกัน เคยจีบกันเล่นๆก็ได้นะ หรือจีบกันแล้วหายออกไปจากกัน นั่นแหละค่ะเป็นคนเก่าด้วยเหมือนกัน แต่เก่าสมัยไหนของคุณหมอไม่ทราบ อันนั้นคุณต้องไปดูดวงส่วนตัวต้องไปเจาะที่ประเด็นนะคะว่าคนไหน นะคะมันถึงจะชัดเจน ทีนี้หมอมินขอดูนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ตรงนี้ ในปักแรกนะคะ8ไม้เท้าคือการคุยนะคะ การสื่อสาร นะคะ ทุกอย่างนะ แม้แต่ทักแชท พูดคุยอย่างนั้นนะคะ คือการสื่อสารได้หมด นะคะ1ถ้วย The Star The Empress นะคะ6เหรียญ การเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกัน นะคะ หมอมินว่ามีคนที่พร้อมที่จะนะคะไปคู่กับคุณหนักเหนื่อยแค่ไหนเขาจะสู้เพื่อคุณนะคะ ตรงนี้นะ มีคนเดิมๆหนาเดิมๆวนกลับมา Emperor คุณจะได้เจอ True Love ของคุณ นะคะ ไพ่เขาขึ้นมานะคะ นางฟ้าเนาะ เนี่ยค่ะ ไพ่ตรงนี้นะคะ คนที่นะคะเคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมา คนเก่าเสียดายคุณมากเลย อยากวนกลับมานะคะ ถ้ากลับมา ถ้าคนเดิมกลับมา เขาต้องชัดเจนแล้วนะคะ บางคนไปตกตะกอนความคิดหรือที่สุดเมื่อไม่มีคุณมันไม่สามารถอยู่ได้ มันรู้สึกขาดอะไรบางอย่าง มันโดดเดี่ยว แต่ถ้ากลับมาไปไปกลับกลับไม่รู้กี่รอบแล้วไม่เคยชัดเจนอะไรไม่ใช่นะคะ8เหรียญนะคะ The Sun 4ไม้เท้านะคะไพ่ใต้สำรับ1เหรียญนะคะเพื่อนๆ นะคะ พี่ๆน้องๆชาวธาตุไฟอะ ความรักความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ คุณพร้อมที่จะให้และได้รับพอๆกัน เป็นความรักที่ balance เป็นความรักที่คุณจะได้เจอ นะคะรักแท้ของคุณก็ได้คำว่ารักแท้มันอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างเช่น เพราะว่า The World มันตีคู่มา The World เป็นดาวเสาร์ เหนื่อยแต่มั่นคง เช่นคำว่าอุปสรรคเนี่ยบางคนอุปสรรคมากหรืออุปสรรคน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงคุณกับเขาคนนั้นถูกไหมคะ บางท่านอาจจะเป็นสภาวะที่อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศหรือต่างชาติ ต่างภาษาหรือแม้แต่หน้าตาทางสังคม ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงแปลว่าเขาเป็นนะคะ ตรงนี้นะ The Sun นะคะ เนื้อหอม ความรักความสัมพันธ์มันจะศึกษากันไป แต่มั่นคง พิถีพิถันและมั่นคงนะคะ สม่ำเสมอนะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันหมายถึงการมั่นหมายการแต่งงาน การมองอนาคตด้วยกัน ถ้าคนเก่ากลับมาหมอพูดเลยว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะชัดเจนนะคุณ หมอพูดไปแล้วเนาะ ถ้าคนเดิมกลับมาแล้วไม่ชัดเจนแปลว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าไพ่ Passion ไพ่ True Love ขึ้นขนาดนี้ เขาต้องพร้อมที่จะชัดแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันหมายถึงว่าการตัดสินใจที่จะจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นนะคะของคุณใหม่นะคะอ่ะมาดูกันคนนี้ค่อนข้างงานเยอะภาระหน้าที่เยอะเป็นเสาหลักครอบครัวได้ด้วย หรือคุณเป็น หมอมินขอแนะนำสุดท้ายดีกว่านะคะ ใครจะแนะนำคุณยังไงบ้าง The Sun ช่วงนี้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความโดดเด่น เนื้อหอมหน้าเด็กลงนะคะหนึ่งเหรียญการ support การมั่นคงทางด้านเงินทอง หรือมีความรักที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกันและกัน Justice ความรักที่ balance Wheel of Fortune เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะ ตรงนี้ Magician ช่วงนี้นะคะชาวธาตุไฟเป็นดวงที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มี sense มีลางสังหรณ์หรือชอบศาสตร์ทั้งผู้รู้ศาสตร์หมอดูโหราศาสตร์ไพ่พวกนี้นะคะ ขึ้นมาหรือคุณชอบไปดูหมอดูก็ได้นะอ่ะความรักถามว่าใครเข้ามาได้ไหมนะคะไม่ได้แปลว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามาคุณ fix ทุกคนที่เข้ามา คุณอยากได้ความรักที่ balance และเท่าเทียม ให้และได้รับพอๆกัน คุณจะได้เจอคนนี้ที่เข้ามาแบบธรรมชาติ ไม่ได้คาดหวัง หมายถึงตัวเขานะคะ ไม่ได้หวังให้คุณเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ความรักเขาแบบธรรมชาติรดน้ำพรวนดินที่สม่ำเสมอเห็นไหมคะเสมอต้นเสมอปลาย balance โชคชะตานำเขาขึ้นมา ได้มาเจอกันเป็นความสุขเป็นความสดใสพร้อมที่จะมั่นคง บางคนค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่มองอนาคตนะคะ หรือบางคนคบกันมาผ่านอุปสรรคผ่านอะไรมาด้วยกันหันซ้ายและขวาไม่มีใครมันถึงเวลาแล้วที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะติกนะคะ เป็นการที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายหมายถึงการมั่นหมายการแต่งงานได้ด้วยนะคะไพ่นางฟ้าขึ้นมาเนี่ยค่ะไพ่ตรงนี้เนาะTo Love Stay Optimistic Passion นะคะไพ่คุณออกมาในโทนดี ขอบคุณมากมายชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ และค่าครูหมอก็ทิ้งไว้ด้วยนะคะ add ไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามอะไรเพิ่มเติมกันได้ สวัสดีค่ะ